อุดรธานี ดินแดนอารยธรรมโบราณ ที่มีลมหายใจมายาวนานกว่า 5,000 ปี เรื่องราวความเจริญรุ่งเรือง สังคม บ้านเรือน และความเป็นอยู่ ถูกเปลี่ยนแปลงมานับครั้งไม่ถ้วน ท่ามกลางอิทธิพลของกระแสโลกาภิวัตน์ที่ไหลบ่าเข้ามา ทำให้กลายเป็นเมืองที่มีความแข็งแกร่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจ สังคมอันหลากหลาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์แห่งการบริการนานาชาติ เทศบาลนครอุดรธานี
ศูนย์แห่งการบริการนานาชาตินครอุดรธานี เป็นศูนย์ราชการสะดวก GECC เปิดให้บริการโดยไม่เว้นวันหยุด และในช่วงหยุดพักกลางวัน มุ่งเน้นการให้บริการประชาชน ด้วยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีการรวบรวมงานบริการที่หลากหลาย จากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน มาไว้ณจุดเดียวกัน พัฒนาข้าราชการให้เป็นข้าราชการมืออาชีพ ให้บริการด้วย Service Mind และเป็นศูนย์บริการที่รองรับผู้รับบริการจากทั่วทุกมุมโลกในยุคโลกไร้พรมแดน เทศบาลนครอุดรธานี มีโครงสร้างอัตรากำลัง โดยแบ่งการบริหารราชการภายในออกเป็น 12 ส่วนราชการ และอีกหนึ่งหน่วยงานตรวจสอบภายใน และมีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 12 โรงเรียน 2 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีโรงพยาบาลเทศบาลที่ประกอบไปด้วยศูนย์บริการ 4 ศูนย์ โดยมีอัตรากำลังรวมทั้งสิ้น 2,000 กว่าอัตรา ศูนย์แห่งการบริการนานาชาตินครอุดรธานี มีพื้นที่ให้บริการที่มีความทันสมัย กว้างขวาง พร้อมจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ครอบคลุมทุกด้าน มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ผู้มาใช้บริการ จัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ส่วนหน้าที่มีทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศ และมีความรู้ในงานด้านต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวก ให้คำแนะนำ คัดกรอง และช่วยเตรียมเอกสารต่างๆ ให้กับผู้รับบริการ ข้าราชการระดับชำนาญการขึ้นไปทำหน้าที่ Service Manager คอยให้คำแนะนำ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้กับประชาชน ก่อนส่งต่อเข้าจุดบริการต่างๆ มีระบบคิวในการให้บริการตามลำดับก่อนหลังอย่างเป็นธรรม มีบริการอินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi ความเร็วสูง ระหว่างรอคอยบริการ ประชาชนสามารถเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ มายังศูนย์แห่งการบริการนานาชาตินครอุดรธานี มีพื้นที่จอดรถสำหรับผู้มาติดต่อราชการสำหรับคนทั่วไป และที่จอดรถสำหรับผู้พิการ จัดผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ กำหนดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบเบอร์โทรติดต่อแสดงให้ผู้รับบริการได้เห็นอย่างชัดเจนณจุดให้บริการจัดให้มีมุมเก้าอี้นั่งพิเศษสำหรับพระภิกษุมีจุดบริการชาร์จโทรศัพท์มือถือสำหรับประชาชน พัฒนาห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะให้มีมาตรฐาน HAS ของกระทรวงสาธารณสุขโดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จำเป็นในห้องน้ำสาธารณะควรต้องมีไว้ให้บริการประชาชนที่เพียงพอมีจุดประเมินผลความพึงพอใจณจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการไม่เปิดพื้นที่ให้สำหรับคนที่สูบบุหรี่โดยกำหนดเป็นสถานที่เขตปลอดบุหรี่ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ได้ส่งเสริมการคัดแยกขยะภายในหน่วยงานโดยดำเนินกิจกรรมจัดการขยะมูลฝอยตามหลัก 3RS ตามแนวทางลดขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste อย่างมีประสิทธิภาพการจัดกิจกรรมเพื่อลดการใช้พลังงานการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทนและส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานอย่างยั่งยืน นอกจากนี้เทศบาลได้ดำเนินการเรื่องความเป็นกลางของคาร์บอนคือการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์โดยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและดูดกลับก๊าซเรือนกระจกจากชั้นบรรยากาศผ่านการจัดทำโครงการจัดการขยะเพื่อผลิตเป็นเชื้อเพลิงพลังงานเพื่อจัดการขยะมูลฝอยชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพโดยเทคโนโลยีการบำบัดเชิงกลทางชีวภาพทำให้ได้สารปรับปรุงดินและเชื้อเพลิงพลังงาน RDF ไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าผ่านกระบวนการไพโรไลซิส ผลการดำเนินโครงการจัดการขยะเพื่อผลิตเป็นเชื้อเพลิงพลังงานทำให้เทศบาลมีรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิตเป็นเงินทั้งสิ้น 14,152,540.04 บาทและได้นำเงินดังกล่าวมาต่อยอดการดำเนินโครงการลดก๊าซเรือนกระจกหรือการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศโลกในเขตเทศบาลนครอุดรธานีด้วยการจัดซื้อเครื่องผลิตปุ๋ยหมักและก๊าซชีวภาพเพื่อนำไปกำจัดขยะอินทรีย์โดยใช้เครื่องผลิตปุ๋ยหมักและก๊าซชีวภาพพลังงานโซลาร์เซลล์ซึ่งได้เริ่มดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการคัดแยกขยะอินทรีย์เศษอาหารต้นทางจากแหล่งกำเนิดในเขตเทศบาลนครอุดรธานีจำนวน 42 แห่งสามารถกำจัดขยะอินทรีย์ได้ปริมาณรวม 31,505.42 กิโลกรัมคิดเป็นปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดได้จากกิจกรรมการคัดแยกขยะอินทรีย์ขยะเศษอาหารโดยเครื่องผลิตปุ๋ยหมักและก๊าซชีวภาพจำนวน 17.320 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสำรวจความต้องการและความคาดหวังของประชาชนผู้มารับบริการเพื่อใช้เป็นข้อมูลปรับปรุงการให้บริการให้เป็นไปตามความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการ และนำผลจากการสำรวจมาวิเคราะห์ความต้องการ ความคาดหวัง และความพึงพอใจของผู้รับบริการ มาปรับปรุงการให้บริการ โดยพัฒนาระบบช่องทางการร้องเรียนออนไลน์ และมีการแจ้งเตือนปัญหาของเมือง ประชาชนสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสาร และเตรียมตัวป้องกันล่วงหน้ากับปัญหาต่างๆ เป็นการลดความเสี่ยงต่อความเสียหาย เพิ่มความปลอดภัย ความมั่นใจให้กับประชาชน นอกจากนี้ยังได้จัดการฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพ และทักษะการให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่ให้บริการ ดีแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ข้อมูลก็ถูกต้องครบถ้วนนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการให้บริการประชาชน โดยการมีการนำแบบประเมินความพึงพอใจมา ให้ประชาชนได้ประเมิน
เทศบาลนครอุดรธานีได้บูรณาการงานบริการของทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลมาไว้ณจุดเดียวกัน ณ ศูนย์แห่งการบริการนานาชาตินครอุดรธานี มีงานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานต่างๆ ในรูปแบบ QR Code เพื่อให้ง่ายและเข้าถึงการสืบค้นเองได้ ได้นำผลจากการติดตามงานมาปรับปรุงการให้บริการจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปรากฏผลสำเร็จเป็นรูปธรรมคือ การเพิ่มช่องทางการให้บริการโดยใช้สื่อสังคมออนไลน์ Line Official Account และเว็บแอปพลิเคชัน ประชาชนสามารถรอรับบริการผ่านช่องทางออนไลน์ได้จำนวน 18 งานบริการ และปรับปรุงการให้บริการโดยลดระยะเวลาลดขั้นตอน เทศบาลได้จัดทำการติดตามผลดำเนินการของศูนย์ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการศูนย์ราชการสะดวก เทศบาลนครอุดรธานีใน 3 ด้าน กำหนดให้มีการบริหารความต่อเนื่องกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินในด้านต่างๆ โดยประชาชนสามารถขอรับบริการได้ที่ศูนย์บริการเทศบาลนครอุดรธานีแห่งที่ 2 ภายในพื้นที่สนามกีฬาเทศบาลนครอุดรธานี มีการวิเคราะห์ความต้องการกำลังคนของหน่วยงานที่เหมาะสมกับปริมาณงาน เสนอขออนุมัติอัตรากำลังเพิ่มเติมตามแผนอัตรากำลัง 3 ปี พุทธศักราช 2567 ถึง 2569 เพื่อให้เพียงพอต่อการให้บริการประชาชน มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบการติดตามสถานะรับบริการ โดยมีการติดตามรอบเวลาการต่อใบอนุญาต จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร หรือสถานที่สะสมอาหาร ด้วยการส่งหนังสือแจ้งเตือน การแจ้งเตือนให้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้าย และชำระภาษีป้ายประจำปี การแจ้งเตือนผ่านระบบสำหรับผู้รับบริการ เพื่อตรวจสอบขั้นตอน สถานะ การรับบริการในงานที่ไม่แล้วเสร็จ ผ่านช่องทางดิจิทัล ได้แก่ ระบบ SMS Line OA และแอปพลิเคชัน มีกลไกรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน โดยศูนย์รับเรื่องราว สายด่วนนครอุดรธานี 132 เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงช่องทางการร้องเรียนทั้งในการ Walk-in โทรศัพท์ และบริการช่องทางออนไลน์ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการประสานงานในการแก้ไขปัญหาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การบริหารจัดการ และนำเสนอข้อเสนอแนะต่างๆ เข้าสู่กระบวนการแก้ไขปัญหา ประสานการดำเนินการ และติดตามผลการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนเป็นที่ยุติร้อยละ 98.61 จัดให้มีระบบติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการตามแผนการดำเนินงานของศูนย์แห่งการบริการนานาชาติเทศบาลนครอุดรธานีที่ชัดเจนผ่านช่องทางต่างๆ ซึ่งมีคณะผู้บริหารของเทศบาลนครอุดรธานีทุกลำดับชั้นกำกับดูแลเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหาช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ของประชาชนได้ทันต่อสถานการณ์และเป็นไปตามความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น นอกจากนี้กรณีที่เกิดปัญหาข้อร้องทุกข์ร้องเรียนที่ต้องการให้มีการตอบสนองการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีได้จัดให้มีชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่แก้ไขปัญหา ทีมสู้น้ำเตรียมความพร้อมประจำสถานีสูบน้ำทุกจุดเพื่อเฝ้าระวังน้ำท่วมขังภายในเขตเทศบาลนครอุดรธานีตลอด 24 ชั่วโมง บริการเปลี่ยนหลอดไฟซ่อมแซมหลอดไฟฟ้าสาธารณะเพื่อความสว่างในชุมชน บริการมีภัยมีเรา ทีมสู้น้ำเพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนวางกระสอบทรายเสริมคันกั้นน้ำในพื้นที่เทศบาลนครอุดรธานี บริการชุดเฉพาะกิจตรวจสอบกรณีร้องเรียนเหตุรำคาญและทีมช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบเหตุสาธารณภัยอัคคีภัย มีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงานการปรับปรุงทบทวนกระบวนงานออกแบบการให้บริการที่สามารถอำนวยความสะดวกรวดเร็วและพัฒนาการให้บริการผ่านระบบออนไลน์จนเกิดผลเป็นรูปธรรมเช่นบริการขอตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดออนไลน์บริการจองคิวทำบัตรประจำตัวประชาชนออนไลน์จัดทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่การจองคิวทันตกรรมออนไลน์การร้องทุกข์ร้องเรียนออนไลน์และมีบริการอื่นๆอีกหลายบริการ มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานเพื่อลดความซ้ำซ้อนและความผิดพลาดในการกรอกข้อมูลรวมทั้งการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่าดังเช่นการลงทะเบียนสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติการจัดทำบันทึกข้อตกลงในการใช้ประโยชน์จากระบบกล้องวงจรปิด CCTV ระหว่างจังหวัดอุดรธานีเทศบาลนครอุดรธานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานียังได้มีการเชื่อมโยงระบบกล้องวงจรปิดไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีเพื่อให้สามารถใช้ระบบข้อมูลจากระบบกล้องวงจรปิด CCTV ร่วมกันและมีระบบสารสนเทศสำหรับใช้ในการทำงานร่วมกันแบบไร้รอยต่อ มอบหมายให้งานเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบปรับปรุงพัฒนาดูแลบำรุงรักษาระบบ call center หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆทางระบบออนไลน์ให้มีความพร้อมในการให้บริการและกำหนดมาตรฐานการให้บริการเพื่อตอบสนองต่อการดำเนินงานในแต่ละช่องทางอย่างมีประสิทธิภาพมีการทบทวนแผนบริการความต่อเนื่องให้เป็นปัจจุบันและรองรับการปฏิบัติงานในภาวะวิกฤตหรือเหตุการณ์ฉุกเฉินและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการบริหารความต่อเนื่องให้เจ้าหน้าที่ทราบรวมถึงการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆให้ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบผลกระทบในการให้บริการของหน่วยงานเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินหรือมีภัยพิบัติมีการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟให้กับบุคลากรในหน่วยงานเป็นประจำทุกปี ได้จัดให้มีการมอบใบประกาศบุคลากรดีเด่นในวันเทศบาล 24 เมษายนของทุกปีโดยการพิจารณาไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของอายุงานหรือตำแหน่งใดๆและมอบรางวัลพิเศษให้กับผู้ปฏิบัติงานที่ได้รับคำชมจากประชาชน เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการมีทักษะในการให้บริการ Service Mind และได้รับการพัฒนาสมรรถนะและทักษะในการทำงานทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษสามารถใช้เทคโนโลยีและมีความรู้ความชำนาญในการคัดกรองเอกสารพัฒนาระบบสารสนเทศต้นแบบและระบบจัดเก็บข้อมูลจำนวน 30 โปรแกรมเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันและหน่วยงานระดับสาขาสำนักกองต่างๆเป็นผู้ใช้งานระบบ User ได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการในระบบออนไลน์อย่างต่อเนื่องโดยมีการพัฒนาช่องทางการให้บริการออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน LINE บริการประชาชน ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้ด้วยการเพิ่มเพื่อนทาง QR Code ที่มีการติดไว้ตามสถานที่ต่างๆและบนสื่อสังคมออนไลน์มีการจัดเก็บข้อมูลผู้ใช้บริการแบบเรียลไทม์โดยจัดเก็บไว้ในฐานข้อมูลโดยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครอุดรธานีสามารถใช้งานร่วมกันและหน่วยงานภายนอกเช่นตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีได้แก่ข้อมูลระบบกล้องวงจรปิดข้อมูลระบบคำร้องทุกข์เทศบาลคำนึงถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA จึงได้กำหนดนโยบายเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นสร้างสรรค์และพัฒนาการให้บริการโดยไม่หยุดยั้งส่งผลให้เทศบาลนครอุดรธานีได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในระดับประเทศจากหน่วยงานต่างๆมากมายถือเป็นหน่วยงานต้นแบบที่มีส่วนราชการต่างๆมาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดีที่สุด รวดเร็วที่สุด สะดวกที่สุด และทันสมัยที่สุด ในรูปแบบ Smart Service โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือ ความพึงพอใจของประชาชนผู้มารับบริการ เทศบาลได้จัดเจ้าหน้าที่บริการสำหรับพระภิกษุสงฆ์ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้พิการและสตรีมีครรภ์เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งถือเป็นบุคคล VIP ของเทศบาล โดยใช้ช่องทางพิเศษ หรือบริการช่องทางด่วน Express Line โดยเจ้าหน้าที่จะดำเนินการให้ทันทีไม่ต้องรอคอยคิวบริการ ได้ใช้ระบบ Taffy Fondue เป็นสื่อกลางระหว่างประชาชน และเทศบาลได้นำปัญหาของประชาชน เข้ามาสู่กระบวนการแก้ไขปัญหา โดยประชาชนสามารถติดตามผลการดำเนินงาน การแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนดังกล่าว ผ่านแอปพลิเคชัน ได้แบบเรียลไทม์ผู้รับบริการสามารถติดตามสถานะการดำเนินการเพื่อทราบระยะเวลาแล้วเสร็จ โดยการจัดระบบคิวให้บริการก่อนหลัง พร้อมจอแสดงผลให้มองเห็นชัดเจน และให้บริการด้วยความเป็นมิตรกับทุกคน นอกจากการสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้ว การแจ้งเตือนปัญหาของเมืองให้ประชาชนได้รับทราบ จะทำให้ประชาชนสามารถวางแผนป้องกัน หรือหลีกเลี่ยงได้ล่วงหน้าทำให้ลดความเสี่ยงต่อความเสียหาย เพิ่มความปลอดภัย และสามารถเตรียมตัวรับมือกับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมกับวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อเทศบาลนครอุดรธานี Citizen Survey ประจำปีงบประมาณ 2567 พบว่าประชาชนมีความพึงพอใจต่อการให้บริการในภาพรวม คิดเป็นร้อยละ 95.62 มีช่องทางการให้บริการประชาชนเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการติดต่อขอรับบริการจำนวน 5 ช่องทาง มีสถิติการบริการขอตรวจสอบขอภาพจากกล้องวงจรปิดออนไลน์ พบว่ามีสัดส่วนผู้ใช้บริการออนไลน์โดยเฉลี่ยสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา 2 ปีย้อนหลัง ในปี 2566 ถึง 2567 ร้อยละ 22.35 กำหนดให้มีเจ้าหน้าที่เพื่อปฏิบัติงานตอบกลับในช่องทางบริการออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง มีระบบการออกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ และให้บริการชำระเงินแบบออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการชำระเงินให้แก่ประชาชนจำนวน 2 งานบริการ
พวกเราชาวเทศบาลนครอุดรธานี จะมุ่งมั่นพัฒนาระบบการให้บริการอย่างไม่หยุดยั้งก้าวสู่การเป็นท้องถิ่นดิจิทัลเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้บริการได้สะดวกทุกที่และทุกเวลาแบบเรียลไทม์